แป้นเบรกที่อยู่ในรถจะไปต่อกับแม่ปั๊มเบรกหรือ master cylinder โดยระยะจากจุดหมุนไปยังจุดที่แป้นเบรกไปกดกับแม่ปั๊มเบรกจะสั้นกว่าระยะจากแม่ปั๊มเบรกมาถึงแป้นที่เท้า พอเราเหยียบเบรกเท้าเราจะขยับเยอะกว่าลูกสูบของแม่ปั๊มเบรกครับ เป็นจุดแรกของระบบเบรกที่ทำหน้าที่ผ่อนแรงให้คนขับ อีกชิ้นส่วนที่ช่วยผ่อนแรงของเราก็คือหม้อลมเบรกหรือ brake booster เจ้าชิ้นส่วนกลมๆที่อยู่ระหว่างแป้นเบรกกับแม่ปั๊มเบรกนี่แหละครับ การทำงานก็คือด้านในมันจะมีแผ่นไดอะแฟรมที่ต่อเข้ากับปั๊มเบรกและมีวาล์วที่เปิดเวลาเราเหยียบเบรกครับ และจะมีท่อต่อกับข้อไอดีหลังลิ้นคันเร่งทำให้มีแรงดูดจากการที่เครื่องยนต์ดูดอากาศมาทำให้แรงดันหม้อลมเบรกเป็นสูญญากาศครับ พอเราเหยียบเบรกวาล์วที่ต่อกับแป้นเบรกจะเปิดให้อากาศเข้าอีกด้านหนึ่งของไดอะแฟรมและปิดอีกด้านของไดอะแฟรมพอด้านหนึ่งมีอากาศเข้าและอีกด้านเป็นสุญญากาศแรงดันอากาศก็จะดันไดอะแฟรมแล้วไปช่วยกดแม่ปั๊มเบรกครับ ทำให้เราไม่ต้องออกแรงเบรกเยอะ มาดูแม่ปั๊มเบรกกันต่อ การที่ต่อกับแป้นเบรกและหม้อลมเบรกก็จะมาต่อกับลูกสูบข้างในแม่ปั๊มเบรกซึ่งจะมีลูกสูบสองลูกซ้อนกันอยู่ครับ และกระปุกน้ำมันเบรกก็จะอยู่ด้านบนและมีรูต่อไปยังลูกสูบ พอเราเหยียบเบรกลูกสูบก็จะขยับไปปิดรูและดันน้ำมันเบรกออกไปยังสายเบรกครับ ซึ่งลูกสูบแต่ละลูกจะต่อไปยังเบรกสองล้อเช่นลูกหนึ่งไปหน้าซ้ายกับหลังขวา อีกลูกไปหน้าขวากับหลังซ้าย ถ้าลูกสูบเบรกลูกหนึ่งเสียรถก็จะยังเบรกได้อยู่ดีครับ แรงดันน้ำมันเบรกก็จะดันต่อไปยังวาล์วกระจายแรงเบรกหรือ proportioning valve ซึ่งจะทำหน้าที่ปรับแรงเบรกไปยังเบรกหน้าและหลังให้เหมาะสม คือเวลารถเบรกน้ำหนักรถจะกดที่ล้อหน้ามากกว่าแรงเบรกก็ต้องไปที่ล้อหน้ามากกว่าด้วยครับ หลังจากน้ำมันเบรกออกจาก proportioning valve มันก็จะไปไหลดันลูกสูบเบรกแล้วไปกดผ้าเบรกครับ สำหรับเบรกดรัม ลูกสูบจะดันผ้าเบรกออกไปกดกับดรัมเบรกแบบนี้ ส่วนถ้าเป็นเบรกดิสลูกสูบจะกดผ้าเบรกที่อยู่ทั้งสองข้างให้เข้ากับจานเบรกแบบนี้